ครับเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาคุณอัชรา
ค่ะ
วันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม คือวันครบรอบ 18 ปีของเหตุการณ์ที่ตากใบนะครับอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ในวันนั้นมีหลายฝ่ายออกมาพูดถึงเหตุการณ์นี้ครับเช่นเคยเหมือนทุกปีครับก็จะเป็นการครบรอบหลายฝ่ายหยิบยกเหตุการณ์ความรุนแรงขึ้นมาเป็นกรณีศึกษา แต่รวมถึงอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งครองอำนาจอยู่ในช่วงเวลานั้นอย่างคุณทักษิณชินวัตรด้วยเขาก็ออกมาพูดด้วยเหมือนกันมุมการเมืองจะค่อยๆไล่เรียงไปทีละลำดับนะครับให้คุณผู้ชมเห็นภาพให้ได้ฟังบันทึกเหตุการณ์จากผู้ที่เกี่ยวข้องหลายๆฝ่าย เมื่อวันจันทร์เมื่อวันอังคารคุณทักษิณเขามา Facebook Live
ค่ะ
ทางแคร์คิดเคลื่อนไทยนะครับเขาก็พูดคุยกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วจริงๆเมื่อวันอังคารนี้เป็นคิวที่เขาจะต้องมาเหมือนกับโปรโมทหนังสือ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนไม่มีอะไรนะแต่เนื้อหาบางช่วงบางตอนครับ
ค่ะ
แทนที่จะเป็นการรีวิวหนังสือเป็นการขายของธรรมดาแต่มีเนื้อหาที่ไปพูดเกี่ยวกับประเด็นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งมันก็ครบรอบ 18 ปีไปวันก่อนหน้าที่เขาออกมาพูดตอนนั้นคุณทักษิณเนี่ยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับ คุณทักษิณเคยออกมากล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียไปแล้วเคยออกมากล่าวถึงเหตุการณ์นี้ไปแล้วนะครับในช่วงการเมืองปัจจุบันเพียงแต่ว่าครั้งล่าสุดที่ออกมาแน่นอนมีการกล่าวแสดงความเสียใจแต่เนื้อหาหลังจากนั้นเนี่ยคุณทักษิณเล่าแบบนี้ครับแล้วมันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทางการเมืองไปพร้อมกันคุณผู้ชมวันนั้นเมื่อ 18 ปีที่แล้วคุณทักษิณเล่าว่าขณะเกิดเหตุ เขาตีกอล์ฟอยู่ หวดกอล์ฟอยู่ที่ภาคใต้นั่นแหละครับ ได้รับรายงานว่ามีการไปล้อมโรงพักเพื่อจะให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาครับ ผู้ต้องหาที่ว่านั้นถูกกล่าวหาว่านำอาวุธไปส่งให้กับผู้ก่อความไม่สงบซึ่งตำรวจก็ไปถามคุณทักษิณว่า จะเอายังไงนายกท่านนายกจะเอายังไง
ค่ะ คุณทักษิณบอกว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ยอมตอบไปว่าทำอย่างนั้นไม่ได้นะคะเพราะว่าตำรวจต้องดำเนินคดีตามกฎหมายก็ตอบไปแค่นั้นคุณทักษิณบอกว่าอย่างนั้นสุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยใช้น้ำฉีดเกิดการปะทะกันก็มีผู้เสียชีวิตที่นั่นด้วยนะคะหลังจากนั้นก็มีการสลายการชุมนุมแล้วก็จับคนที่มาชุมนุมนะคะซึ่งตัวของคุณทักษิณเองเนี่ยก็รู้ว่ามีการจับนะคะแต่ก็อ้างนะคะว่าไม่รู้ว่าจับยังไงแล้วก็เอาไปไว้ที่ไหน
ครับ
คุณทักษิณยืนยันว่าไม่รู้จริงเพราะว่าไม่ได้มีใครมารายงานมารู้อีกทีก็มีผู้เสียชีวิตแล้ว
ครับ
คุณทักษิณบอกว่าโกรธนะคะตอนนั้นประมาณว่าทำไมไปทำใช้คำว่าฉลาดไม่เยอะแบบนั้นก็คือการที่เอาผู้ต้องหาเนี่ยไปซ้อนกันบนรถทหารจนทำให้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ฉลาดไม่เยอะ ครับ คุณทักษิณจริงๆเขาไม่ได้ใช้คำนี้นะเราบิดให้มันน่ารักน่าฟังขึ้นนิดนึงให้มันลื่นหูขึ้นนิดนึงคุณทักษิณเอาเป็นว่าเราใช้คำว่า
ค่ะ
ทำไมไปทำอะไรฉลาดไม่เยอะฉลาดน้อยแบบนั้นนะครับเอาผู้ต้องหาไปซ้อนกันจนเขาเสียชีวิตเพราะว่ามันมีแรงกดทับมันมีการกระแทกที่สำคัญช่วงนั้นเป็นเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมเขาร่างกายเขาไม่ได้ 100% นะครับพอถึงคราวคุณทักษิณหนีออกนอกประเทศ
ค่ะ
เขาเล่าต่อว่าเขาได้เจอกับตำรวจของประเทศมาเลเซียครับเขาอ้างว่ามีการบอกเล่าข้อมูลบางอย่างที่ทำให้เขารู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเหตุการณ์นี้อ้างว่าอย่างไรฟังช่วงตอนนี้ครับ
ผมก็ถูกเกลียดชังถูกโกรธ จากชาวมุสลิมที่นั่น มีวันหนึ่งผมออกมาแล้ว ปรากฏว่า มีตำรวจ ของ เขาเรียก Special Branch ของมาเลเซีย ไปเจอผมเขาไปเจอเพื่อนเขาที่ เยอรมันเป็นหน่วยราชการลับเหมือนกัน แล้วก็ เจอผมด้วย เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า ฟังให้ดีนะ ตอนแรกเนี่ยมาเลเซียก็โกรธผม คนมุสลิมก็โกรธผมนึกว่าผมเป็นคนที่ รังเกียจและทำร้ายคนมุสลิม ตอนหลังมาเขาพบว่า เป็นการกระทำของทหาร ที่พลอต ที่จะไม่เอาผม ตอนหลังมาเนี่ยเขาเลยไอ้ทางมาเลเซียก็ไม่ได้โกรธอะไรกับผม นี่คือเขาเล่าให้ผมฟังนะ ซึ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการ stack up คนเนี่ยเป็นเรื่องที่ สั่งการโดยทหารและเอาคนเหล่านี้ไปแค่ค่ายทหาร ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครสั่งการยังไง
นี่เป็นเรื่องหนึ่งประมาณนั้น ประเด็นที่คุณทักษิณพูดเป็นประมาณนั้นนะครับสำคัญที่คุณอัชราเล่าก็คือเขาอ้างว่า ระหว่างที่ปฏิบัติการเขาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ตำรวจทหารไม่ได้มารายงานเขานาทีต่อนาทีเขารู้แค่ว่ามีการสลายต้องสลายชุมนุมแต่ไม่รู้ว่ามีการนำคนไปซ้อนทับกันพอถามว่าจะทวงความยุติธรรมคืนได้อย่างไรให้กับผู้ที่สูญเสียครอบครัวที่สูญเสียตอนนี้เขาก็ยังอยู่คุณทักษิณตอบว่า
ค่ะ
ต้องถามท่านรองนายกพลเอกประวิตรในฐานะที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกตอนนั้น
เมื่อวานมีสื่อไปถามพลเอกประวิตรเช่นเดียวกันถึงเรื่องนี้
ครับ
พลเอกประวิตรบอกว่าให้ไปถามนายทักษิณ
อ้าว
เลยไม่รู้ว่าจะถามใครแล้วค่ะตอนนี้
อันนี้เป็นการโต้ปิงปองกันไปมาแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเมื่อวาน
สรุปคือพลเอกประวิตรก็ไม่ตอบเรื่องนี้เหมือนกัน
ไม่ตอบค่ะ
นะครับคือตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวปี 47 ปี 47เนี่ยถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมีผบ.ทบ.
ค่ะ
2 คนเป็นช่วงคาบเกี่ยวนะครับ
ค่ะ
พลเอกประวิตรอยู่ในช่วงเหตุการณ์ตากใบนะครับคือแค่นี้แหละครับที่คุณทักษิณออกมาพูดประมาณนี้สังคมการเมืองเดือดพล่านเลยครับ2ประเด็น
ค่ะคือประเด็นที่เดือดพล่านเนี่ยนะคะก็คืออันแรกก็คือให้ไปถามความรับผิดชอบจากพลเอกประวิตร
ครับ
วงษ์สุวรรณเพราะว่าตอนนั้นเป็นผบ.ทบ.แล้วก็ทักษิณเนี่ยอ้างว่ามีขบวนการวางแผนล้มเขาออกจากอำนาจโดยอาศัยเหตุการณ์นี้เป็นฉากแล้วก็ตัวเขาเนี่ยก็แทบไม่ได้รับทราบเหตุการณ์ไม่ได้มีการ มีคนรายงานสถานการณ์อย่างละเอียดขนาดนั้นก็มารู้อีกทีก็คือมีคนที่เสียชีวิตแล้วอันนี้
คำถามคือจริงไหม
ใช่ค่ะ
คำถามคือจริงหรือเปล่าที่คุณทักษิณในฐานะนายกรัฐมนตรี ไม่ทราบในฐานะบุคคลที่ต้องคอยสอดส่องดูแลปัญหาภาคใต้ไม่ทราบเหตุการณ์โดยละเอียดคือคิดในแง่คุณทักษิณให้ความเป็นธรรมอาจจะจริงก็ได้
ค่ะ
คือในการปฏิบัติงานมันก็ไม่ได้ทุกเหตุการณ์ที่จำเป็นจะต้องมาสั่งการแล้วก็มาคอยรายงานกันนาทีต่อนาทีอาจจะจริงก็ได้เพียงแต่มีคนหนึ่งครับที่ให้ข้อมูลขัดแย้งกับอดีตนายกทักษิณ พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ครับ พลเอกอกนิษฐ์หมื่นสวัสดิ์ก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานในพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ค่ะ
นะครับอยู่ในพื้นที่มานานแล้วก็คุยกันเมื่อวานครับโทรศัพท์ไปสอบถามซึ่งพลเอกอกนิษฐ์เล่าให้ฟังบอกว่าเชื่อว่าคุณทักษิณรู้เรื่องตลอด และว่ากันขณะนั้นสายบังคับบัญชาเหตุการณ์มันข้ามลายกัน ไปฟังพลเอกอกนิษฐ์อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณเวลานั้นครับ
ตอนนั้นพลโทพิสารวัฒนวงศ์คีรีเนี่ยเป็นแม่ทัพภาค 4 นะเขาก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมเป็นการส่วนตัวกับท่านนายกทักษิณตอนนั้นนะครับ
ครับ
ในวันที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะพลโทพิสารวัฒนวงศ์คีรีเนี่ยนะครับ ไปรับท่านนายกทักษิณที่หาดใหญ่
ครับ
นะท่านแม่ทัพรายงานเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยให้ท่านนายกทราบโดยตลอด <laughs> นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย มันมีกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุข ซึ่งมีพลเอกสิริชัยธัญสิริเนี่ย นะครับ มันคุมอยู่ทั้งหมดทุกเรื่องนะ ท่านแต่กองทัพภาคที่ 4ส่วนหน้าตั้งอยู่ที่ค่ายอิงจุดปัตตานี กองอำนวยการรักษาความสงบกองอำนวยการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดภาคใต้เนี่ยอยู่ที่ค่ายสิรินธร นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ย ในตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะท่านแม่ทัพเนี่ยไปรับนายกที่หาดใหญ่
ครับ
แล้วก็รายงานนายกตลอดนะครับ แล้วแม่ทัพก็มาสั่งการว่าให้สลายม็อบ
อืม
ก็ไม่รู้แม่ทัพ ได้เรียนท่านนายกนายกสั่งหรือใครสั่งผมไม่รู้นะเบื้องหลังตรงนี้แต่มีการสั่งการจากท่านแม่ทัพให้สลายม็อบ
ครับ ทีนี้เหตุการณ์วิธีการที่นำตัวผู้ชุมนุมขึ้นไปบนรถทหารแล้วก็เกิดการบาดเจ็บล้มตายกันขึ้นมา ตรงนี้เชื่อว่าคุณทักษิณเองก็ทราบเหตุการณ์ณตอนนั้นไหมครับหรือก็มาทราบทีหลังเหมือนกัน
คงจะทราบทีหลังอ่ะแต่ผมตอนนั้นผมนั่งอยู่ที่ ค่ายสิรินธรน่ะนะ
ครับ
ผม พอบอกว่ามีคนตายก็ถามว่ามันขนย้ายคนกันยังไงเนี่ยนะครับก็คือตอนนั้นเป็นช่วงเดือน รู้สึกจะ ถือศีลอดด้วยไงผมจำไม่ได้นะ
ครับ
ก็ เพราะนั้นพี่น้องมุสลิมถือศีลอดก็ร่างกายก็อ่อนแอนะฮะ แล้วก็ ไม่แน่ใจถือศีลอดหรือเปล่านะพูดมันเดือนอะไรอ่ะผมจำไม่ได้ตอนนั้น
เดือนรอมฎอนใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเดือนรอมฎอนใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละจำได้ว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาก็อ่อนแรงนะก็จับ ใส่รถทหารเนี่ย โดยให้ นอนทับกันเป็นชั้นๆน่ะ
ครับ
แล้ว คือมันจะเคลื่อนย้ายคนอย่างนั้นได้ไงมันไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สิ่งของผมยังพูดกันเลยนะ อัดเข้าไปในรถอย่างนั้นน่ะแล้วมันก็ทับทับทับคนอยู่ข้างล่างนี่แทบไม่มีอากาศหายใจก็ตายไง
ครับ ไอเดียใครครับผมใครเป็นคนสั่งการ
ผมว่า ตอนนั้นเนี่ยนะ เขาใช้กำลังของกองพลทหารราบที่5นะ ท่านพลตรีเฉลิมชัยวิรุณเพชรเป็นผู้จัดการกองพลอยู่
ครับ
นั่นแหละ แล้วก็จะมีคนรับรถอยู่ที่ปลายทางที่ค่ายอิงคยุทธนะก็คือ ตอนนั้นพลตรีเดี๋ยว อีกคนหนึ่งซึ่งอยู่ที่นั่นนะเนี่ยไปคอยรับรถอยู่พอไปถึงปุ๊บอ้าวมีตายเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ตอนนั้นคนที่อยู่ปลายทางไม่รู้หรอก
อืม
แต่ตอนคนต้นทางเนี่ยตอนโหลดคนขึ้นไปรถเนี่ยมันโหลดคนอย่างนั้นไม่ได้ไง
ครับ ทีนี้มีบางช่วงบางตอนที่คุณทักษิณเขาออกมาพูด แล้วมีคนถามเขาว่าไอ้เรื่องของการเยียวยาขอโทษขอโพยอะไรกันคุณทักษิณให้ไปถามกับพลเอกประวิตรเขาบอกว่าพลเอกประวิตรเป็นผบ.ทบ.ณขณะนั้นจริงๆบิ๊กป้อมเนี่ยมีการพูดคุยอะไรในเรื่องนี้ไหมครับหรือว่าในมุมมองทหารแล้วมันใช่ความรับผิดชอบพลเอกประวิตรไหมหรือว่าเป็นความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีมากกว่ากัน
คืออย่างนี้ที่ผมบอกว่านะ มันมีกองในการเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีพลเอกสิริชัยธัญสิริเนี่ยถือว่าใหญ่ที่สุดในพื้นที่แล้วตอนนั้น
ครับ
นะ คุมเรื่องการพัฒนาการอะไรทุกอย่างมี20กระทรวงมาอยู่ตัวแทน20กระทรวงมาอยู่ที่นั่นที่ค่ายสรินธร กองทัพภาค 4เขาอยู่ที่ ค่ายอิงคยุทธนะ เพราะฉะนั้นเวลาเขา ได้อาศัยความส่วนตัวเนี่ยมัน เขาไม่ได้ คือทำไปไม่ได้หารืออะไรกับทางกองในการเสริมสร้างสันติสุขชายแดนภาคใต้เลยเขายิงสายตรงเข้านายกเลยไงตอนนั้นน่ะ
อืม ก็เลยเป็นเหตุที่สายบังคับบัญชา
แต่ก็ เป็นเหตุ ข้ามสายการวิชาไปเลย
ครับ
แล้วก็นายกก็อยู่ที่หาดใหญ่ไงตอนไปรับนายกที่หาดใหญ่กันไงแม่ทัพอ่ะ
ครับ
นายกรู้ตลอดอ่ะตอนนั้นอ่ะ
สรุป2ประเด็นนะครับ
ค่ะ
1พลเอกอกนิษฐ์บอกว่ามีการข้ามสายบังคับบัญชาข้ามลายกัน 2. พลโทพิสารซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่ 4 ณ ขณะนั้นนะครับ มีความสนิทสนมใกล้ชิดกับคุณทักษิณชินวัตรซึ่งในขณะนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี แม่ทัพพิสารก็ไปรับคุณทักษิณที่หาดใหญ่แล้วพลเอกอกนิษฐ์ก็บอกว่าแม่ทัพพิสารก็รายงานเหตุการณ์ให้คุณทักษิณทราบตลอด มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้พลเอกอกนิษฐ์เชื่อว่า คุณทักษิณจะบอกว่าไม่ทราบเหตุการณ์โดยละเอียดนั้นมันก็อาจจะฟังได้ยาก ต้องย้อนประวัติศาสตร์กันนิดนึงคุณผู้ชมครับ ปี 2547 มันเป็นขวบปีแห่งความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้จริงๆมันมีเหตุการณ์ความรุนแรงที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ตากใบเกิดขึ้นในปีนี้ครับ 2547 แต่ก่อนจะเล่าถึงเหตุการณ์นี้จำเป็นต้องรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นใน ภาคใต้ทั้งหมดซึ่งเป็นปีที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก เราพาคุณผู้ชมหมุนเข็มนาฬิกาย้อนไปวันที่ 4 มกราคม 47 นะครับเกิดเหตุความรุนแรงทั้งครั้งใหญ่ขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส มีผู้ก่อเหตุเผาโรงเรียนและสถานที่ราชการ 20 แห่ง มีคนบุกปล้นปืน 413 กระบอกออกไปจากกองพันพัฒนาที่ 4 ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือที่เรียกกันว่าค่ายปีเหลงมีทหารเสียชีวิต 4 นายในเหตุการณ์นี้ reaction จากผู้นำประเทศในขณะนั้นก็คือนายกทักษิณออกมาคอมเมนต์ถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุว่าเป็นโจรกระจอกนี่เป็นวลีในตำนานที่ยังถูกอ้างถึงในปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
คือตอนนั้นมีนักข่าวไปถามว่ามันมีความต้องการแบ่งแยกดินแดนหรือว่าเป็นอุดมการณ์ของกลุ่มหัวรุนแรงเหรอคุณทักษิณก็บอกว่าไม่มีอุดมการณ์ไม่มีแบ่งแยกในทั้งนั้นมีแต่โจรกระจอกว่าอย่างนั้นมันเลยกลายเป็นปัญหานำไปสู่เหตุการณ์อีก4 เดือนถัดจากนั้นครับ
ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่กรือเซะนะคะถัดมา4 เดือนนับจากเหตุการณ์ปล้นปืน ในวันที่ 28 เมษายนในปีเดียวกันเนี่ยก็เกิดเหตุบุกโจมตีที่มั่นทางทหารไม่น้อยกว่า 10 จุดในพื้นที่จังหวัดยะลาปัตตานีสงขลานะคะแต่จุดที่รุนแรงที่สุดที่เกิดขึ้นก็คือที่มัสยิดกรือเซะที่จังหวัดปัตตานีนะคะตอนนั้นเองเนี่ยกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบเนี่ยเข้าโจมตีจุดตรวจใกล้มัสยิดแล้วก็หลบเข้าไปในมัสยิดซึ่งก็เป็นศาสนสถานของชาวมุสลิมนะคะที่ใช้เป็นกำบังต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ก็เกิดการปะทะ
ครับ
ตอนนั้นนะคะพลเอกชัยสิทธิ์ชินวัตรก็เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดส่วนผู้บัญชาการเหตุการณ์ก็คือพลเอกพัลลภปิ่นมณี แล้วก็มีพลโทพิสารวัฒนวงศ์คีรีที่เป็นแม่ทัพภาคที่ 4 ตอนนั้นนะคะสุดท้ายเหตุการณ์นี้นะคะผู้ก่อความไม่สงบเสียชีวิตในมัสยิดทั้งหมด 32 รายเจ้าหน้าที่จำนวน 5 รายแล้วก็มีผู้บริสุทธิ์อีกเป็นจำนวนมากด้วยนะคะจริงๆวันนั้นนะคะมีเหตุเกิดขึ้นหลายจุดนะคะที่จังหวัดปัตตานีเนี่ยมีทั้งหมด
ครับ
15 ศพ
ครับ
สงขลาเองเนี่ย19 ศพแล้วก็จังหวัดยะลาเนี่ย42 ศพ
อืม
แต่ที่มัสยิดกรือเซะเนี่ยจะถูกกล่าวถึงมากเป็นเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตมากนะคะที่เกิดขึ้นในศาสนสถานซึ่งก็เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของผู้นับถือศาสนาอิสลามนะคะตอนนั้น
อืม
จากนั้นเราก็เลยเรียกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะว่าเป็นเหตุการณ์กรือเซะ
ครับ
ค่ะหลังจากเหตุการณ์นี้ก็มีการตั้งคำถามนะคะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือไม่มีคนในพื้นที่ที่อ้างว่าในมัสยิดเนี่ยขณะนั้นก็มีเด็กและคนชราด้วยนะคะคุณวรชัย
ครับ
หรือแม้แต่บางรายงานเองบางฉบับก็บอกว่ามัสยิดเนี่ยไม่ได้มีอาวุธสงครามมีเพียงมีดพระแล้วก็กริชแล้วก็ปืนพกจำนวนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่ว่ารายงานบางฉบับเองก็บอกว่า เหมือนกันนะคะว่าอาวุธสงครามที่ขโมยออกมาจากค่ายปิเหล็งเนี่ยในต้นปีเดียวกันก็ถูกนำมาใช้ในเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับก่อนเราจะไปกันที่เหตุการณ์ที่ตากใบซึ่งเกิดขึ้น6 เดือนหลังจากเหตุการณ์กรือเซะ มาดูภาพรวมความรุนแรงกันก่อนเราจะพาคุณผู้ชมไปย้อนคุยกับอีกหนึ่งบุคคลที่อยู่ร่วมกับเหตุการณ์นะครับคืออดีตนายกทักษิณเนี่ยบอกให้ไปถามพลเอกประวิตรเพราะเป็นผู้บัญชาการทหารบกพลเอกประวิตรก็บอกว่าต้องไปถามคุณทักษิณสิเป็นนายกนะครับแต่มีนายทหารชั้นนายพลบอกว่าคุณทักษิณต้องรับทราบความคืบหน้าอยู่แล้วเพราะมีการสั่งการข้ามสายบังคับบัญชาเกิดขึ้นพลเอกอกนิษฐ์บอกอย่างนั้นเหตุการณ์แท้จริงเป็นอย่างไรมุมการเมืองชวนฟังอีกมุมจากผู้บัญชาการเหตุการณ์ณขณะนั้นครับพลเอกพันลบปิ่นมณีอยู่ในสายกับเรานะครับพลเอกพันลบครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพลเอกพันลบครับคุณทักษิณ
สวัสดีครับ
ครับผมคุณทักษิณเนี่ยพาดพิงถึงภารกิจหน้างานบอกว่าไม่ค่อยมีคนรายงานอันนี้พูดถึงเหตุการณ์ตากใบนะครับแต่ว่าในมุมมองพลเอกพันลบแล้วมองว่าเป็นไปได้ไหมครับที่บุคคลระดับนายกรัฐมนตรีในเหตุการณ์สำคัญแบบนี้จะไม่ได้รับรายงานแบบนาทีต่อนาที
ครับครับ ไม่น่าเป็นไปได้ครับ
ครับ
ไม่น่าเป็นไปได้ครับ
ปกติเหตุการณ์พวกนี้เนี่ยคุณทักษิณต้องทราบใช่ไหมครับปกติแล้วคุณทักษิณมักจะสั่งการอะไรลงมาโดยตัวเองไหมครับหรือว่าก็ให้อิสระกับนายพลหน้างานเป็นคนจัดการ
ส่วนมาก ท่านจะไม่สั่งหรอกครับ
ครับ
ท่านก็จะสแตนบายฮะ
ครับ
แล้วก็ คนที่ปฏิบัติหน้าที่จะรายงานขึ้นมา
ครับ
ค่ะพลเอกพันลบค่ะในฐานะที่เคยทำงานในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้รวมไปถึงอยู่ในเหตุการณ์กลือเซะด้วยนะคะมองว่าเหตุการณ์กลือเซะกับเหตุการณ์ตากใบนี่เปรียบเทียบกันนี่เป็นยังไงบ้างอะคะมุมมองนี่เป็นยังไงบ้างอะคะ
อ๋อ มันต่างกันมากเลยครับ
ครับ
เพราะเหตุการณ์ตากใบนั้นเป็น ที่เขาเดินขบวนครับ
ค่ะ
ไปล้อมสถานีตำรวจ แล้วก็ ทางทหารคือตอนนั้นคือพี่สารนะเขารุ่นหลังผมสองรุ่น
ครับ
เป็น ผู้กำหน่วยในพื้นที่ เขาก็ปิดล้อม จับกลุ่มพวกที่ ปิดล้อมสถานีตากใบครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็ พลาดอย่างหนึ่งคือว่าเมื่อจับได้แล้วเนี่ย เขาอ้างกับผมนะฮะตอนนั้น เขาบอกเวลามาจำกัดเขาไม่รู้จะทำยังไง เขาก็จับทุกคนเนี่ยมัดมือไขว้หลังถอดเสื้อ แล้วก็จับ โยนขึ้นบนรถบรรทุกนะครับ
ครับ
ขึ้นรถบรรทุก ทีนี้คุณลองคิดดูสิครับ พ่อค้าหมูที่เขาซื้อหมูเนี่ยนะฮะ เขาขนหมูเขายังต้องเอาหมูใส่หลัว ใช่ไหมครับเพื่อไม่ให้มันทับกันตาย แต่นี่พิสารเขาไม่ครับเขาก็จับมัดมือไขว้หลังถอดเสื้อจับโยนโยนโยนขึ้นไปบนรถ
ครับ
บรรทุก มันก็ทับกันตายอะครับ30 กว่าศพ เหตุการณ์เป็นอย่างนั้นครับ
ที่ว่า เวลาไม่พอมีข้อจำกัดเรื่องเวลาเนี่ยอธิบายตรงนี้ได้ไหมครับในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้ต้องทำงานแข่งกับเวลายังไงครับ
มัน ไม่มีเวลาที่ไม่จำกัดหรอกครับเพราะว่าพื้นที่นั้นเรามีทหารที่คุ้มครองอยู่
ครับ
ทุกจุดในภาคใต้นะฮะ ทีนี้ที่เขาเร่งเขาบอกมันจะค่ำแค่นั้นเองนะ
ครับอ๋อ
เขาไม่ค่ำแล้วเขาคงนึก
ไม่อยากให้มืด
ไม่อยากให้มืดและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ คงนึกไม่ถึงนะครับ
ครับ
ว่าการที่เราจับเขามัดมือไขว้หลังถอดเสื้อแล้วโยนเข้าไปซ้อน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 กันมันจะเกิดการตายขึ้น ถ้าพูดง่ายอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับบอกว่าพ่อค้าหมูเขาขนหมูก็ยังต้องใส่หลัวใช่ไหมฮะ
ครับ
เพื่อไม่ให้มันทับกันตาย อันนี้ก็จับโยนโยนไปถอดเสื้อมัดหลัง มันก็ต้อง หายใจไม่ออกกระทับกันตายไป30 กว่าศพนะครับ
ครับ พลเอกพัลลภครับปี 2547 เป็นปีที่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นค่อนข้างถี่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนใต้นะครับหลายคนก็ยังจำเหตุการณ์เหล่านั้นได้พลเอกพัลลภเองก็อยู่ร่วมเหตุการณ์ในปี
ครับ ครับ
47 ทั้งการปล้นปืนการปิดล้อมมัสยิดกรือเซะเหตุการณ์ตากใบเกิดขึ้นปลายปีเราสามารถพูดได้ไหมครับว่าปี 47 ภายใต้การบริหารจัดการของภาครัฐณขณะนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนของสถานการณ์ความรุนแรงในภาคใต้นะครับ
ถ้าเราจะพูดก็ คงจะพูดได้เลยครับเพราะว่ามันเหตุการณ์มันหลายเหตุการณ์ที่สำคัญในภาคใต้
ครับ
เกิดขึ้นในระยะนั้นพอดีนะครับ
ครับ
พลเอกพันลบค่ะในค่ะ
ในสมัย
ครับเชิญครับ
ต่อค่ะเชิญค่ะ
นายกทักษิณพอดี
พลเอกพัลลภคะในฐานะที่เคยทำงานในพื้นที่ภาคใต้ค่ะมองว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยการเข้าไป แก้ไขปัญหาเนี่ยของภาครัฐนี่ถือว่ามาถูกทางแล้วใช่ไหมคะมีทั้งในการขับเคลื่อนในเรื่องของการพูดคุยสันติสุขชายแดนภาคใต้ค่ะมาถูกทางหรือยังคะ
ผมคิดว่าการพูดคุยนั้นเป็นวิธีดีที่สุดนะครับ ในการที่จะแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่ผมก็เห็นเขาว่าคุยกันมาเป็นจะ10
ครับ
ปีแล้วยังไม่เป็นจบสักทีเลยฮะ
แต่ก็ดีที่สุดแล้วใช่ไหมครับ
ดีที่สุดแล้วครับดีกว่ากับการที่ใช้กำลังเข้าที่ จะใช้กำลังเข้าปราบปรามกันมันก็สูญเสียทั้งสองฝ่ายครับ
ครับ เอาละครับช่วงนี้รบกวนพลเอกพัลลภเท่านี้ก่อนนะครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เหตุการณ์ที่ตากใบ เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแต่ว่าถ้าฟังจากที่พลเอกพัลลภเล่าให้ฟังก็
ค่ะ
มีผู้ชุมนุมที่เดินขบวนไปล้อมโรงพักแล้วก็สุดท้ายแล้ว ท่านพิสาร ที่เป็นผู้บัญชาการสถานการณ์อยู่ณขณะนั้น ก็ตัดสินใจสลายชุมนุมจับกุมกลุ่มผู้ชุมนุมขึ้นไปบนรถ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าไม่ใช่รถในภาพนี้เป็นรถบรรทุกทหาร ให้คุณผู้ชมนึกภาพแล้วใช้วิธีการซ้อนทับกัน
อืม
นะครับกลายเป็นว่าคนทับกันหลายชั้นบางรายงานบางฉบับบอกว่าทับกัน4ชั้น5ชั้นเนี่ย
ค่ะ
มันหนักนะครับ
อืม
สภาพแล้วระยะทางเดินทางก็ไกลใช้เวลาหลายชั่วโมงในช่วงเดือนรอมฎอนถือศีลอดที่พี่น้องมุสลิมร่างกายไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเพราะฉะนั้นมันเกิดเหตุสลดตามมาเหตุการณ์ตากใบผมเล่าที่มาที่ไปอย่างนี้คุณผู้ชมครับ นี่คือเหตุการณ์ที่คุณทักษิณเขาพูดถึงในคลับเฮาส์เมื่อวันอังคาร ปี 2547 ก็อย่างที่บอกเป็นปีที่เกิดเหตุปะทะกันรุนแรงหลายครั้งนะครับ 6 เดือนหลังจากเหตุการณ์ที่มัสยิดกรือเซะ 10 เดือนหลังจากเหตุการณ์ปล้นปืนที่ค่ายปีเหลงเดือนตุลาคมครับ ตำรวจควบคุมตัวชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน 6 คนของตำบลพร่อนอำเภอ ตากใบจังหวัดนราธิวาสไปสอบปากคำเพราะว่าทั้ง 6 คนเนี่ยเขาไปแจ้งความว่าถูกผู้ก่อความไม่สงบมาข่มขู่ว่าจะทำร้ายครอบครัวเพื่อที่จะปล้นปืนพวกเขาจึงมอบปืนลูกซองไป6กระบอกเพราะว่ากังวลเรื่องที่ถูกข่มขู่ ทีนี้ว่าตำรวจไม่ได้ปักใจเชื่อเพราะตำรวจก็เกรงว่าจะเป็นการมอบปืนให้โดยสมัครใจก็เลยควบคุมตัวไว้ ควบคุมตัวสอบปากคำประมาณ1สัปดาห์ครับชาวบ้านไม่พอใจเพราะเชื่อว่าชุดรักษาความปลอดภัยทั้ง6คนเขาโดนข่มขู่จริงเขาบริสุทธิ์
ค่ะ
เขาไม่ได้มีส่วนรู้เห็นและเขาก็มอบปืนลูกซอง6กระบอกไปด้วยความจำใจเพราะโดนข่มขู่ชาวบ้านก็เลยรวมตัวกันตอนแรกหลายร้อยคนไปที่หน้าสถานีตำรวจก่อนครับ เหตุการณ์ในทวีความรุนแรงขึ้นตำรวจขอกำลังเสริมจากทหารกองทัพภาคที่4มีความพยายามสลายการชุมนุมนะครับสุดท้ายเกิดการใช้กระสุนจริงด้วยมีผู้เสียชีวิตทันที7คน ก่อนที่ทหารจะทยอยคุมตัวผู้ชุมนุมในตอนนั้นขึ้นรถบรรทุกทหารไปครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ออกจากพื้นที่ไปตรงนี้ก็คือจุดที่สำคัญมากนะคะ เพราะว่ารายงานหลังจากนั้นเนี่ยบ่งชี้ว่าผู้ชายเนี่ยต้องถอดเสื้อมัดมือไพล่หลัง
ครับ
ขึ้นรถบรรทุกเนี่ยทั้งหมด 24 คัน แต่ละคันเนี่ยมีคนซ้อนกันไปก็คือนอนทับๆกันไปนะคะคุณลองนึกภาพดู
เหมือนที่พลเอกพันลบเล่าเมื่อครู่
ใช่ค่ะ แล้วก็ผู้ชุมนุมไม่น้อยกว่า1,000 คนก็นอนทับกันไปอีก เดินทางจากตากใบไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหารที่จังหวัดปัตตานี
ครับ
ระยะทางไม่น้อยนะคะคุณอุรชัย 150 กิโลเมตร เจ้าหน้าที่เนี่ยขับรถเนี่ยใช้เวลาถึง 6 ชั่วโมงกว่าจะไปถึงด้วย ซึ่งใช้เวลานานมาก
นานครึ่งวันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
6 ชั่วโมงจากตากใบไปที่ค่ายอิงคยุทธ150 กิโลเมตรคนที่ซ้อนทับกันเสียชีวิต78 คนนะครับคุณผู้ชมในช่วงเวลานั้นอย่างที่บอกเป็นเดือนรอมฎอนเขาถือศีลอดกันอยู่
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นปมที่หลายคนก็ตั้งคำถามว่ามันไอเดียใครเนี่ย ความคิดใครเอาคนซ้อนคนคุณทักษิณออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจเป็นการกระทำที่ ฉลาดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ค่ะ
ฉลาดน้อยคือเขาไม่ได้ใช้คำนี้หรอกแต่ว่ามันก็แปลความได้อย่างนี้
ค่ะ
คุณทักษิณก็ว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็บอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาตีกอล์ฟอยู่ ไม่ได้มารู้เรื่องสถานการณ์ด้วยคือรู้ว่ามีชาวบ้านไปล้อมโรงพักรู้ว่าชาวบ้านต้องการที่จะให้ตำรวจปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวไว้ผู้ถูกกล่าวหาว่ามอบปืนให้กับผู้ก่อความไม่สงบนี่เรื่องนี้คุณทักษิณบอกว่าเขารู้และเขาก็ยืนยันว่าตำรวจต้องทำตามหน้าที่ต้องทำตามกฎหมายจะมาส่งตัวคืนอะไรอย่างนั้นไม่ได้คือเขาก็อ้างว่าเขารู้แค่นั้นนะครับเรื่องของการสลายการชุมนุมน่าจะรู้แต่เรื่องของการเคลื่อนย้ายนำคนซ้อนคนเขาบอกเขาไม่รู้
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีคนมารายงานเพียงแต่ว่าซุ้มเสียงจากอีกฝั่งของคนที่ปฏิบัติงานหน้างานอย่างพลเอกอากนิตก็บอกว่า ไม่น่าเป็นไปได้ที่ไม่รู้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าน่าจะมีคนรายงานท่านตลอดที่สำคัญมันมีการข้ามลายบังคับบัญชาการพลเอกประวิตรจะมีความรับผิดชอบหรือว่ารู้เรื่องด้วยมากน้อยขนาดไหนขณะที่ พลเอกพันลบก็ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าก็ไม่น่าที่จะไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่น่าที่จะไม่ได้รับรายงานแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการสั่งการยิงตรงนะครับคือพลเอกพันลบว่าอย่างนั้นแต่ก็น่าจะรับทราบบ้างเราไม่ได้จะเข้าข้างใครมุมการเมืองไม่ได้จะชี้นำว่าใครถูกใครผิดหลังจากที่คุณทักษิณออกมาพูดนะครับเพียงแต่ว่าพยายามรวบรวมความคิดเห็นแล้วก็มุมมองบันทึกเหตุการณ์จากความทรงจำของผู้ที่เกี่ยวข้องและเคยอยู่ร่วมกับเหตุการณ์นั้นนะครับก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับปีแห่งความรุนแรงขวบปี 2547 ซึ่งเป็นขวบปีแห่งความรุนแรงในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ค่ะ